สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะพบกันประมาณวันที่ 23 นะวันนี้ ตอนเย็นๆนะฮะ หลังหวยลาวออกวันที่ 22 ออกตัวไหนนะมี 4 นี่แหละทั้งบนทั้งล่างนะ 5 4 ตัวหนึ่งแหละ 4 3 กับ 5 4 ไปทำนองนี้แหละ <laughs> อ่ะ มาเจอกันก็ มีคลิปมาฝากอีกนะ ในสูตรที่มีชื่อว่าเราเคยทำกันบ่อยๆนะ สูตรออ่างเนืองนองนะเจ้าของตำรับ สูตรนี้ เรียกอีกชื่อว่าเลขคอกหมูนะ เอาหลักหน่วยมาทำทั้งบนทั้งล่างทำหน่วยเข้าบน ทำบนเข้า ล่างไปซะอย่างนั้นนะบางทีก็ทำบน เอาบนมาทำก็เข้าบนเหมือนกันนะ งวดที่แล้วออก97เอา9มาทำเอา9มาทำก็เข้าเหมือนกันนะ เข้า57เข้า79ก็ เข้า57ก็มาเข้า งวดนี้ก็คงจะเข้าอีกนะเลขวิ่งงวดนี้4กับ5มาตัวนะ4มา5มา4ไม่มา5ต้องมานะ นั้นเราจับดีๆว่าระหว่างเลข4กับเลข5ตัวไหนจะเก่งนะ อาจจะเป็น5ก็ได้นะไม่แน่นะเลขออ่างเนี่ยฟ้องเลยว่า5จะต้องมานะ อ่ะตามชมกันเลยชมปลายปากกาดีกว่านะ ปลายปากกา แม่นยำนะ มันขีดไว้ทางไหนเขียนไว้ทางไหนจะได้รู้จัก เราก็มาชม ตัวเลขกันนะ ชมคำเตือนกันซะก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนเพจเข้ามาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวทำให้ชมสองงวดนะ เจ้าของตำรับบอกว่าไงรู้ไหมเว้ยใช้เงินยังไม่หมดเลยว่างั้น มันออกอีกแล้วว่างั้นถูกอีกแล้วนี่ออ่างนะ แล้วก็มาร์คเครื่องหมายไว้9เครื่องหมายนะใส่ตัวเลขนี่เอา เลข7นี่มาใส่นะ มุมนี้นะครับผม ปากทางเข้าอ่างเนี่ยเขียนเลข7ไว้เลยนะ7คือตัวนี้นะ8 9 0 1 2 3 4เลข5มาใส่ตรงหัวออ่างพอดีพอดีนะดูทิศทางมันจะไปทางไหนนะ เราจับเลข5ไว้นะ หมดก่อนจับเลข5ไว้เป็นหลัก มันจะออก5 7ไหมนะนี่จับไว้จับไว้5จับใส่เลขขี้นะ มาคู่กับมาขี้เท่านั้นนะคู่ ทางนี้ขี้ทางนี้นะ5มาคู่ กับ5มาขี้นะ ถ้า5มาขี้ก็57 51 53นี่แหละนี่เห็นไหม57 51 59 53ถ้า5มาคู่นะ58 54 50 52ปรากฏว่า5มาทั้งขี้นะ กิน57นะครับผม จะสังเกตเห็นว่ากิน57กล่อมๆไปเลยเข้าที่บนนะ อ้าวงวดนี้5จะมาอีกนะครับผม สงสัยจะมากินคู่เหมือนเดิมนะ757เราเติมตัวเลขลงไปนี่ก็ เติมไปเหมือนเดิมครั้งที่แล้วเลยนะเติม7ลงไปนะ7 8 9 0 1 2 3 4 5ตรงนี้นะ มา5คู่กับ5ขี้เท่านั้นแหละ สงสัย5จะมา แทน4ซะละมั้งนะ เลขวิ่งที่4 5ครับผม อันนี้ก็วิ่ง3 4 5นะเหมือนกันนะ อันนี้ก็วิ่ง3 4 5เหมือนกันนะ เข้าที่5อันนี้ก็ระวังนะ5กับ4แข่งกันมานะ3ไม่ทราบจะมาไหมคงไม่มานะ คู่5เลขคู่5เลขขี้5สองข้างนะ ขี้5ก็จำเหมือนเดิมนะ57 51 59 53เลขคู่5นะ58 54 50 52 8คู่นะไม่มากนะเดี๋ยววงกลมให้เอาลมจะเอาไปกินซะแล้ว วงกลมให้หน่อย ระวังมา5115ได้นะกลับด้วย แล้วก็5335ฝั่งนี้นะ ตัวเลขที่จะมานะ ระวัง50นะครับผม ฉะนั้นตัวที่ทิ้งไม่ได้ก็คือ50 51นี่แหละ นี่จับเลย50 51 52 53นะ มีสองหางเท่านี้นะ53ก็มายากยาก ถ้าจับ3ตัวก็8 5 1 9 5 1ไปเลยนะ850 851 815ก็ได้นะ805ก็ได้นะมีสองหางแค่นี้นะให้ไปสองหาง3ตัว50 51นะ05ก็ได้15ก็ได้อีกต่างหากนะ เลขออ่างมีอย่างนี้นะ นับเงินยังไม่หมดออกมาอีกแล้วว่าอย่างนั้นนะฮะ อำลาพาจากเท่านี้ครับผม หมดเวลาพอดี เอาไปจับลอตเตอรี่ออกจากแผงกันนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว